ตัวนี้ค่อนข้างจะเล็กแล้วก็สะดวกในการทำครับสะดวกในการเคลื่อนย้ายแล้วก็การเก็บรักษาใส่ประมาณครึ่งหนึ่งของตะกร้านะครับเราพยายามจะโรยๆให้ทั่วนะครับจะทำเหมือนกันแต่เป็นชั้นที่สองคือเราจะไม่ให้มันติดกันระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นทำนะครับใช้เวลาสิบวันพอดีนะครับนี่ก็คือตัวอย่างที่มีดอกเห็ดแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับวันนี้นะครับจะพาไปดูวิธีการเพาะเห็ดฟางในตะกร้าผลไม้ครับเป็นเทคนิคจากอาจารย์นิติ สำหรับวันนี้นะครับทางช่องของเราก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำครับเป็นปุ๋ยน้ำเพนตาโกตาพ่อใหญ่สำลิดเป็นปุ๋ยช่วยบำรุงพืชผักครับให้มีความเจริญงอกงามสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์เพื่อสอบถามรายละเอียดและติดต่อได้ครับผม
สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเพาะเห็ดฟางในตะกร้าผลไม้นะครับ
อาจารย์ครับทำไมถึงเลือกเพาะเห็ดฟางในตะกร้าผลไม้ครับ
การเพาะเห็ดฟางในตะกร้าผลไม้เนี่ยก็คือต้นทุนเราค่อนข้างจะต่ำนะครับคือตะกร้าผลไม้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายของเก่าใบละ สามถึงสี่ บาทนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะเล็กแล้วก็สะดวกในการทำครับสะดวกในการเคลื่อนย้ายแล้วก็การเก็บรักษานะครับผมตัวนี้
อาจารย์ครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมสำหรับทำเห็ดฟางในตะกร้าเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือมี ฟางข้าวนะครับฟางข้าวที่เป็นฟางใหม่ผ่านการแช่น้ำมาหนึ่งคืนนะครับตัวนี้ แล้วก็มี น้ำบัวรดน้ำนะครับตัวนี้เป็นน้ำสะอาด ก็บัวรดน้ำแล้วก็มีขี้วัวนะครับ มีตะกร้าผลไม้ เป็นตะกร้าเก่านะครับแล้วก็มีเชื้อเห็ดฟาง จะมีไม้ไผ่กันไม่ให้พลาสติกติดกับหน้าที่จะเกิดเห็ดฟางนะครับหน้าตัวฟางที่เราทำแล้วก็มีถุงพลาสติกไว้ครอบนะครับ ครับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยก็คือเราจะ ใช้ฟางเอาฟางใส่ก่อนนะครับ ตัวแรกนี่เราจะฟางใส่ก่อน ใส่ในตะกร้าก่อนนะครับ ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งของตะกร้านะครับ ตัวนี้เราจะทำสองชั้น
อาจารย์ครับฟางที่นำมาจำเป็นไหมครับที่จะต้องแช่น้ำมาก่อน
จำเป็นครับตัวนี้ต้องต้องแช่น้ำหนึ่งคืนนะครับเพราะว่าเขาจะได้มีความชื้นแล้วก็ดูดน้ำได้เต็มที่แล้วนะครับหนึ่งคืนเนี่ย เราต้องแช่น้ำครับ หลังจากที่เรานำฟางมาใส่ในตะกร้าชั้นที่หนึ่งนะครับประมาณครึ่งตะกร้านะครับต่อไปเราก็จะใส่ขี้วัวนะครับ ขี้วัวเนี่ยประมาณ สองถึงสาม กำมือนะครับชั้นนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือการโรยเชื้อเห็ดนะครับ ตัวนี้เราจะโรยเชื้อเห็ด เชื้อเห็ดเนี่ยก่อนที่เราจะโรยเนี่ยเราต้องเอามาขยี้ให้ละเอียดก่อนนะครับ
สำหรับเชื้อเห็ดที่เรานำมานี้เราซื้อจากตลาดทั่วไปใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ซื้อจากร้านที่ขายอุปกรณ์การเกษตรแล้วก็ขายพืชผักเนี่ยครับ
ทำไมเราถึงทำให้มันละเอียดครับอาจารย์
ก็คือเวลาเราโรยเชื้อเห็ดเนี่ยเชื้อเห็ดจะได้กระจายตัวได้เร็วขึ้นนะครับ ครับหลังจากที่เราขยี้เชื้อเห็ดให้ละเอียดแล้วนะครับ ต่อไปก็คือการโรยเชื้อเห็ดนะครับ โรยเชื้อเห็ดเนี่ยเราพยายามจะโรยๆให้ทั่วนะครับ ตัวนี้ เพื่อให้เกิดการกระจายตัวขยายเชื้อได้เร็วขึ้นนะครับ คือให้เชื้อเนี่ยเดินไป ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวนี้ หลังจากที่เราโรยเชื้อเห็ดแล้วก็คือนี่คือเสร็จชั้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเราก็จะทำเหมือนกันแต่เป็นชั้นที่สองนะครับ ทีนี้เอาให้เต็มตะกร้าพอดีนะครับ พยายามอัดให้แน่นนะครับ ตัวนี้ครับครับหลังจากเราใส่ฟางเสร็จแล้วนะครับ เป็นชั้นที่สองเนี่ยเราก็ใส่ขี้วัวอีกสามกำมือนะครับผม สามถึงสี่กำมือก็ได้นะครับ ตัวนี้
สำหรับขี้วัวนี้ใส่มากใส่น้อยมีผลยังไงบ้างครับอาจารย์
อ่าถ้ามากเกินไปเนี่ยก็คือลักษณะเขาจะเค็มนะครับ ก็คือ สามถึงสี่ กำมือเนี่ยค่อนข้างจะพอดีแล้ว นะครับ หลังจากเราใส่เสร็จนี้เราก็ โรยเชื้อเห็ดอีกทีหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่เราใส่เชื้อเห็ดไปชั้นที่สองแล้วนะครับ เราก็จะรดน้ำนะครับ ครับหลังจากเรารดน้ำเสร็จนะครับ ตัวนี้เราจะบ่มเชื้อนะครับ โดยใช้ถุงพลาสติกครับ แต่ก่อนที่เราจะใส่ถุงพลาสติกเนี่ยเราจะเอาไม้ไผ่มาทำคันนะครับ ตัวนี้คันโครงกั้น ระหว่างถุงพลาสติกกับตัวหน้าที่เป็นเชื้อเห็ดนะครับ คือเราจะไม่ให้มันติดกัน การบ่มเชื้อเนี่ยเราจะปิดปากถุงด้วยนะครับ เราก็จะเก็บไว้ในที่ร่ม ในลักษณะนี้ สามวันนะครับ ครับนี่ก็คือขั้นตอนในลักษณะการทำและบ่มเชื้อเห็ดก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราบ่มได้สามวันแล้วนะครับ เราจะมาเปิดถุงพลาสติกออกนะครับ แล้วก็เราจะจะทำการตัดใยเห็ดนะครับ คือใยเห็ดเนี่ยจะเป็นลักษณะใยสีขาวเหมือนใยแมงมุมนะครับ ถ้าเราเปิดมาถ้าสามวันแล้วเราเปิดมาเนี่ย จะมีหรือไม่มีก็ตามนะครับ เราต้องเราต้องรดน้ำนะครับ คือขั้นตอนการรดน้ำเนี่ยเราเรียกว่าการตัดใยเห็ดนะครับ การรดน้ำเนี่ยน้ำที่เราใช้นี่ก็คือจะเป็นน้ำเปล่า หรือถ้าใครมี พวกยูเรียน้ำ น้ำหมักอะไรก็ใส่ได้นะครับ ในปริมาณที่ค่อนข้างจะน้อยนิดหนึ่งนะครับ เพื่อบำรุงดอกเห็ดนะครับผมตัดใยเห็ดเสร็จปุ๊บ คือรดน้ำเสร็จเราก็เก็บเข้าถุงพลาสติกเหมือนเดิม รอเวลาการเกิด ของดอกเห็ดนะครับ คือขั้นตอนการเกิดของดอกเห็ดเนี่ยจะใช้เวลาอีกประมาณเจ็ดวันนะครับ กว่าที่เราจะได้เก็บเห็ดนะครับ
ครับ อาจารย์ครับ รวมระยะเวลากี่วันครับเราถึงจะได้เก็บเห็ด
ระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นทำนะครับก็คือใช้เวลาสิบวันพอดีนะครับประมาณสิบวัน จะได้เก็บเห็ดนะครับ ส่วนสำหรับขั้นตอนการ หลังจากที่เราตัดใยแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกครอบแล้วเนี่ยการเกิดของดอกเห็ดเนี่ย จะต้องมีออกซิเจนนะครับก็คือถ้าเราจะปิดอย่างนี้เลย เราก็ต้องคอยมาเปิดทุกวัน เปิดไว้สิบนาทีแล้วปิดใหม่นะครับ แต่ทีนี้เรา จะทำไว้เลย คือ เราจะไม่ต้องมาคอยเปิดนะครับก็คือใช้วิธีการเจาะรูจากถุงพลาสติกนะครับ เดี๋ยวนะครับหาอุปกรณ์เจาะรูครับ ตัวนี้แหละครับ เราก็จะเจาะรูหัวท้ายนะครับ คือเราเจาะรูให้อากาศเข้านิดนึงนะครับตัวนี้ก็ประมาณนิ้วมือนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกด้วยนะครับ คือเราเจาะสองด้านเลย นี่นะครับ คือเราจะเจาะไว้อย่างนี้เลยนะครับ ครับสำหรับเกษตรกรที่ ชอบทานเห็ดฟางนะครับลองลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะครับผมตัวนี้ ก็คือใช้เวลาประมาณสิบวันเราจะได้เก็บเห็ดเลยนะครับตัวนี้ครับ ครับนี่ก็คือตัวอย่างที่มีดอกเห็ดแล้วนะครับหลังจากการเริ่มต้นมาถึงตอนนี้ก็คือเก้าวันนะครับ เราก็จะเริ่มมีดอกเห็ดแล้วดอกพวกนี้นี่นี่ก็คือส่วนที่จะเป็นดอกเล็กนะครับตัวนี้ก็ เยอะเลยครับคือตะกร้าหนึ่งเนี่ยพอที่จะบริโภคในครัวเรือน สามถึงสี่ คนนะครับ